สวัสดีนะคะทุกคนมันเปิดคลิปกันแบบ <laughs> แต่เช้าเลยไม่เช้าแหละ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วเพิ่งตื่นเลยนะคะ หน้าสดแบบไม่ไหว ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามล่า OREO X BLACKPINK กันค่ะ ซึ่งไม่รู้นะว่าเราจะเจอหรือเปล่า คือแบบลุ้นมากแบบว่าเห็นจากทุกคนที่ลงอะไรอย่างงี้ใช่ปะแบบว่า มันหายากมาก แล้วมันหมดไวมาก เราก็จะไปตามล่าทุกที่นะคะ ที่แถวบ้านเรา เราไปดูกันค่ะว่าเราจะมีแต้มบุญเจอไหมทุกคน เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ เราเจอแล้วค่ะ
อยากรู้ไหมเป็นการ์ดอะไร
Blackpink in your area สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราร้องเพลงเกิดขนาดนี้เป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่รีวิว Blackpink นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นแบบที่ฮิตมากๆ แล้วก็ตามหายากมากนะคะสำหรับ OREO X BLACKPINK พูดเหมือนเขาสปอนเซอร์เลยนะ ดีใจขนาดนี้แต่คือก็หาซื้อเองนะคะ เรามาพบชมหน้ากันดีกว่า คือจะบอกว่า ใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ใช่ปะจะรู้ โอ้ยฉันเพิ่งตื่นแล้วก็ไปตามหาละ ตามล่าหาน้องเลยนะคะแล้วเราก็มาเลยค่ะ เปลี่ยนชุดมาถ่ายคลิปกันเลยตั้งแต่วันที่เราไอ้นี่นะคะ ก็เดี๋ยวถ้านุ่นไปตามหาแล้วมันได้เพิ่มอะไรเงี้ย ก็รอติดตามนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปเรื่อยๆ เราจะเอาการ์ดให้ครบทุกใบเลยทุกคนที่มันมีนะคะมา ตอนนี้เราได้มา2ห่อนะคะ ซึ่งพี่พนักงานตอนไปคิดตังค์บอกว่าเอ้ยเมื่อวานอ่ะมีคนมาหาซื้อแล้วคือตอนวันนั้นอ่ะยังไม่มี ซึ่งวันนี้เขาเพิ่งวางแล้วอีฉันก็เลยได้มา แล้วมันมี2ห่อด้วยนะทุกคนไม่ได้มีแบบเยอะนะ มีแค่นี้ก็คือเอามา2ห่อเลยจ้า มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าทุกคน เอาเลิกเอาชัยคือ ขอบอกกันว่านุ่นเมนลิซ่านะคะ ก็ขอภาวนาให้ได้ลิซ่าเนาะจากคลิปก่อนหน้านี้ <laughs> เปิดมาก็นกตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คลิปนี้ภาวนาให้ได้น้องลิซ่านะคะ เพียง <laughs> เล่นของฉันจึงเป่าคาถาโอเคค่ะ มาเริ่มแกะกันเลยละกันเนาะมาอ่ะที่กล่องนี้ละกัน มารุ้นกันนะคะทุกคน OREO X BLACKPINK นะคะ ซึ่งนุ่นชอบกิน Oreo อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปตามหามาเรื่อยๆอีกแน่นอนค่ะจนกว่าจะครบ <laughs> แล้วเราก็จะกินให้หน้าเราเป็น Oreo ไปเลยค่ะ คุกกี้สอดไส้ครีม ตื่นเต้นอะขอให้ไม่นกแล้วกัน ได้ลิซ่าก็คือจึ้งแล้ว แต่เราจะไปตามล่าให้ครบทุก member นะคะ เป้าหมายของเรา มาค่ะลุ้นพร้อมกันนะคะทุกคนหนึ่งสองสาม จึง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  ว้าได้เจนนี่มาค่ะ นี่น่ารักโอ้สวยสวยไม่ไหวแล้ว นี่นะคะ แล้วก็น้องเป็นโอริโอมา เราขอลุ้นการ์ดก่อนละกัน <laughs> มาเริ่มที่ ห่อที่สอง อุ้ย ลิซ่าลิซ่าต้องมาแล้วลูก แล้วกรรไกรก็คือบอกคมเลยนะ <laughs> ลิซ่าต้องมาแล้วลูกแกะยากขนาดนี้ มา ว้าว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  มาค่ะทุกคนหนึ่งสองสาม ดูพร้อมกันนะ <laughs> ได้ลิซ่าทุกคน โอ้ my god แต่บุญดิฉันยังอยู่ ยังมีอยู่ทุกคนลิซ่า นี่นะคะเราได้ น้องเจนนี่กับน้องลิซ่ามา นี่น่ารัก โอเค เดี๋ยวจะไปตามล่าพี่จีซูกับพี่โรเซ่กันต่อเลยนะคะ แล้วก็ ที่มันจะมีแบบการ์ดครบ member นะคะ อุ้ยดูดี เห็นเขาบอกว่าลิซ่าตามหายากทุกคนเราได้มาครอบครอง โอเค มารีวิวขนมกันดีกว่าว่าได้กี่ห่อกันเนาะ เอ๊ะเขาน่าจะมีเขียนปะเราไม่ได้ดูอ่ะขอนับเลยแล้วกันเนาะ น่าจะได้9อันทุกคน ได้9อันนะคะอู้ดูดิ มันน่ารักต้องเก็บไว้แน่นอน เราจะเก็บไว้ครบทุกอย่างเลยที่มีในนี้ <laughs> มีอะไรอีกไหมโอเคเผื่อมีอะไรซ่อนนะ ไม่มีอะไรซ่อนโอเค โอเคทุกคนแล้วก็รอติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำให้ครบ member ให้ได้นะคะ ก็รอติดตามนะคะ ซึ่งดีใจมากเลยอะ <laughs> ดีใจจริงทุกคนดูดิ น้องลิซ่าเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆดีกว่า นี่นะคะ เห็นไหม นี่น่ารักมากเลยอ่ะ อ่ะ พี่เจนนี่อีกหนึ่ง นี่น่ารักอ่ะทุกคน ก็ไปตามล่าหาซื้อมาได้นะคะดีๆจริงๆมีห่อสีชมพูนะเดี๋ยวจะไปตามล่าห่อสีชมพูด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งหายากมาก อันนี้ก็แถวบ้านก็มีแค่นี้ <laughs> ซึ่งแถวบ้านแบบมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะห้างสรรพสินค้าแบบ ร้านสะดวกซื้อเยอะนะ แต่คือมีแค่นี้ ดูดิความหายากของน้อง ก็มารอติดตามกันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ ลาก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะทุกคน